ครับผมวันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ Samsung นะครับ อาการคือตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับ น้ำไหลตลอดเวลานะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหยอดเหรียญนะครับ อันนี้เราใช้ ปุ่มกดเอาก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกด power นะครับ น้ำไหลเลยนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้สั่งงานนะครับ อันนี้สตาร์ทนะครับ น้ำมันจะเยอะนะครับ ทีนี้เรามาปรับระดับน้ำดูนะฮะ ปรับให้มันอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับ มันชั่งผ้าได้นะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยยังไหลอยู่นะช่องที่เป็น อันนี้น่าจะเป็นช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำมันยังไหลอยู่นะครับ ถ้าผม stop นะครับ stop เครื่อง ก็ไหลอยู่นะครับ ต้องปิดเครื่องนะฮะ ถ้าปิดเครื่อง หยุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมกันนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับ ผมแกะฝาหลังนะครับ เป็น solenoid วาล์วคู่นะครับตัวนี้นะครับ ด้านขวามือเป็นช่องน้ำยา ผงซักฟอกนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตัวดำๆตัวนี้เป็นช่องของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ตัวที่มีปัญหาคือตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผมถอดออกแล้วนะครับ แล้วก็ ผมถอดออกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องแล้วก็รันเครื่องดูนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทนะครับ ทำงานปกตินะครับ ก็ สันนิษฐานได้นะครับว่าตัวนี้นะครับ ตัว solenoid valve ตัวซ้ายมือนี้ตัวนี้นะครับหนึ่งนะครับ ให้เราแกะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเวลาจะซ่อมเพราะมันเป็นไฟ 220 นะครับ ถอดปลั๊กเสร็จแกะตัวนี้มาล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้าล้างแล้ว ทำความสะอาดแล้วไม่ดีนะครับ ก็ ให้ใช้มัลติมิเตอร์วัดดูนะครับ วัดไฟวัดว่าไฟมาตลอดเวลาหรือไม่นะครับ ถ้าไฟมาตลอดเวลานะครับ ก็ต้องทำการ ซ่อมบอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะมี triac นะครับ triac ก็คือตัวที่สั่งให้น้ำหยุดหรือว่าทำงานนั่นเองนะครับ ของบอร์ดนะครับ ช็อตนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อันดับหนึ่งอันดับแรกนะครับ เบื้องต้นให้ทำความสะอาดตัว solenoid ก่อนนะครับ 2ถ้าไม่ดีนะครับ ก็ค่อยใช้ มัลติมิเตอร์วัดไฟดูว่าไฟมาตลอดเวลาหรือไม่นะครับ ถ้ามาก็แสดงว่า triac ตัวนี้มันรั่วแล้วนะครับ triac อยู่ที่บอร์ดนะครับอยู่ที่บอร์ดหลังนี้นะครับ ต้องผ่ามันออกมานะครับ ก็สำหรับการซ่อมเครื่อง น้ำไหลตลอดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Samsung นะครับ ก็ลอง กลับไปใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ